ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ณิชาจะมาตามหาสิ่งเหล่านี้กัน
ใช่เราสิ่งเหล่านี้กันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองให้พี่ณิชาทำ challenge นะว่าหาเจอไหมหาเจอกี่อย่างเริ่มกันเลยนะคะนี่ปากกาเอาไปเลยสิ่งแรกที่เจอคืออะไรคะ
ใต้หินนู่น
โอเคติ๊กได้เลย ติ๊กได้เลยไม่ต้องเดินไปถึงนู่นหรอกเออติ๊กไหนก้อนหินอยู่ตรงไหน
ก้อนหินตรงนี้
เออติ๊กติ๊กเลย อ่าสิ่งต่อไปคือ
อืมคือ
ต้นไม้ไหมต้นไม้เจอยัง
อ่าพุ่งหญ้า
อ่าพุ่มหญ้าเจอแล้วนี่พุ่มหญ้าอ่าติ๊กเลย
นี่เจอแล้ว อ่า
โอ้ยเจอหลายอย่างเลยนะที่เดียวเนี่ยเจออะไรอีกต้นไม้เห็นยัง
ต้นไม้นี่ไง
โอเคต้นไม้ ใบไม้ล่ะ
ใบไม้ อืม
ใบไม้ล่ะเห็นไหม ใบไม้อยู่ตรงไหน
ตรงนู้น
โอเคเอาติ๊ก
ไหนเนาะ
ไหนนะใบไม้อยู่ตรงไหนนะ มีใบไม้สีสีน้ำตาลไหมใบไม้ร่วงมีไหม ใบไม้ที่ตายแล้วมีไหม เห็นนั่นแม่เห็นอยู่ตรงโน้น ตรงโน้นพี่ณิชา ใบไม้สีน้ำตาล โอเค เจอแล้วนะคะทุกคนใบไม้สีน้ำตาลอ่ะติ๊กได้เลย
ถือให้ ถือให้หน่อย
อ่ะติ๊กเลยค่ะ
ติดต้นต้น
ไหนใบไม้สีน้ำตาล กิ่งไม้ล่ะ
กิ่งไม้
กิ่งไม้เห็นไหมกิ่งไม้กิ่งไม้มันต้องตกลงมาแถวแถวต้นไม้ ใช่ไหม
ใช่
โอเคกิ่งไม้เห็นแล้วติ๊กเลย
ติดแล้ว
นี่ไงกิ่งไม้
อ๋อ
ติ๊กเลยนั่นเห็นแล้ว ต่อไป อะไรอีกคะน้ำไหม
ใช่น้ำ
น้ำอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อดูแล้วมันอยู่ตรงไหน
น้ำไหม อ้าวน้ำอยู่ตรงสระน้ำ น้ำอยู่ตรงสระน้ำนั่นเองค่ะทุกคนโอเค มาเห็นน้ำแล้วนะคะติ๊กได้เลย
ติ๊กตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ เห็นน้ำแล้วนะนี่หยดน้ำพี่ณิชาเห็นน้ำแล้วนะคะทุกคน
นี่เหรอดา
น้ำค่ะ อันนี้ก้อนเมฆเห็นก้อนเมฆยัง
เห็นนั่นไงอยู่บนฟ้า
ก้อนเมฆ <laughs> อยู่บนฟ้าโอเคติ๊กเลย
ต้นมี
ดอกไม้ ดอกไม้เห็นไหมเห็นดอกไม้ไหมต่อไป